ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% วันที่ 24 สิงหาคม 2565 นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดการประชุมรัฐมนตรีเอเปกด้านป่าไม้ครั้งที่ 5 ซึ่งประเทศไทยโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระหว่างวันที่ 23-25 สิงหาคม 2565 ณ โรงแรมเลอเมริเดียน จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ นายประจน ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แถลงข่าวภายหลังการประชุมว่า การประชุม MMRF5 นั้น เป็นการประชุมที่มุ่งสู่เป้าหมายด้านการป่าไม้อย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล Open Connect Balance ซึ่งประเทศไทยได้นำเสนอให้เขตเศรษฐกิจพิจารณานำหลัก BCG Economy Model ไปสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้กรอบการทำงานของเอเปก และยินดีกับความสำเร็จของสมาชิกเอเปกในการร่วมกันดำเนินงานจนสามารถบรรลุตามเป้าหมายการเพิ่มไม้ของภูมิภาค โดยสามารถดำเนินการได้เกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ คือสามารถเพิ่มป่าไม้ได้ถึง 174.38 ล้านไร่ หรือ 27.9 ล้านเฮกตาร์ จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน
เขตเศรษฐกิจนะครับได้มาร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านกิจกรรมการบริหารจัดการป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความร่วมมือด้านการต่อสู้เกี่ยวกับการลักลอบการตัดต้นไม้นะครับแล้วก็การค้าไม้ที่ผิดกฎหมาย แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการส่งเสริมให้ผู้มีส่วนได้เสียในทุกๆภาคส่วนนั้นได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุมชนท้องถิ่น ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับซึ่งทั้งนี้ทางภาคป่าไม้นั้นมีความสำคัญอย่างมากนะครับต่อการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่ทางรัฐบาลนั้นได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งจะทำให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับของเอเปกมีความอยู่ดีกินดีนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของเราและรุ่นต่อๆไปในอนาคต